คนรวยเนี่ยจะมีสูตรท่าไม้ตายที่ไม่ต่างกัน นี่เป็นหลักสูตรสามัญเลยนะ ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เดี๋ยว pattern ของทุกธุรกิจจะต้องทำเป็นสูตรนี้เท่านั้น เราเรียก Framework The Content รูปนี้มี ห้า รูปฮะ คุณฟังผมดีๆนะ เวลาคุณลงโพสต์ Facebook เนี่ยนะ หัวใจสำคัญของโพสต์ Facebook เนี่ยคือ ห้า รูปแรก การจัด framework คือสิ่งที่สำคัญที่สุด เวลาคุณใส่ ห้า รูปเข้าไปเนี่ย รูปแรกจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเขียนให้นะ รูปแรกอยู่ตรงนี้ รูปที่สองอยู่ตรงนี้ รูปที่สามอยู่ตรงนี้ สี่อยู่ตรงนี้ และห้าอยู่ตรงนี้ ผมวางเกณฑ์ให้คุณฟังอย่างนี้นะ คุณฟังผมนะ รูปที่สาม สี่ ห้า รูปที่สาม สี่ ห้า จะต้องเป็นประเภทเดียวกัน คือเราอย่าเพิ่งไปดูรูปที่หนึ่งกับรูปที่สอง ให้เราดูรูปที่สาม สี่ ห้า ก่อน framework ของการทำ Facebook เนี่ย สาม สี่ ห้า จะต้องเป็นรูปประเภทเดียวกัน คุณสังเกตนะ อย่างโพสต์เนี้ยที่เป็นโพสต์ดีเด่น หรือเดี๋ยวคุณไปดูโพสต์อื่นๆที่ผมสอนก็ได้นะ เหมือนกันหมดเลย คนรวยเนี่ยจะมีสูตรท่าไม้ตายที่ไม่ต่างกัน คือบังเอิญมาเจอกันแล้วก็รวย รวยโดยบังเอิญ คือ สาม สี่ ห้า มักจะเหมือนกันหมดเลย หมายความว่าอะไรครับอาจารย์ สาม เป็นก๋วยเตี๋ยว สี่ เป็นก๋วยเตี๋ยว ห้า เป็นก๋วยเตี๋ยว คุณเห็นไหม สาม เป็นก๋วยเตี๋ยว สี่ เป็นก๋วยเตี๋ยว ห้า เป็นก๋วยเตี๋ยว คือหมายความว่า สาม สี่ ห้า แผงล่างเนี่ย ถ้ามันเป็นอาหาร มันต้องเป็นอาหาร อาหาร อาหาร เท่านั้น นี่เป็นหลักสูตรสามัญเลยนะ Facebook หนึ่งศูนย์หนึ่ง เลยนะ ที่คนส่วนใหญ่ไม่รู้ เดี๋ยวผมเปิดทีเดียวให้ดูหมดเลย ผมมีหลักฐานให้ดูด้วยนะ ว่า หนึ่งร้อย โพสต์ที่เป็นร้านอาหารที่ขายดีที่สุด จะต้องทำอย่างนี้ทั้งหมด คราวนี้คุณฟังผมต่อ แล้วสังเกตไหมว่าถ้าเกิดว่าเป็นโพสต์ร้านอาหารเนี่ย รูปที่หนึ่งจะต้องเป็นหน้าร้านเสมอ แล้วรูปที่สองต้องเป็นคนทุกครั้ง สังเกตไหม สังเกตก่อน สังเกตก่อน คือมันจะมี มันจะมีสูตรเหมือนเขาเรียกสูตร สูตรหลังสามอะ คือหมายความว่าส่วนสำคัญที่สุดเนี่ย ที่ผมพยายามจะอธิบายก็คือว่า ยังไงรูปที่สองก็ต้องเป็นคน สมการของสูตรนี้นะ ยังไงรูปที่สองก็ต้องเป็นคน และรูปที่หนึ่งต้องเป็นหน้าร้าน ส่วนรูปที่สาม สี่ ห้า ต้องเป็น pattern เดียวกัน เท่านั้น เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้ อ่ะ ไม่เชื่อ ไม่เชื่อต้องพิสูจน์ ผมจะให้คุณดูอีกโพสต์หนึ่งที่ โอ้โห รวยมาก ผมเรียกว่า Framework the Content เหมือนกัน คือทุกร้านอาหาร จริงๆ อย่าไปเรียกว่า เออ จริงๆ อย่าไปเรียกว่าร้านอาหารเลย ทุก pattern เลยดีกว่า ทุก pattern ของทุกธุรกิจจะต้องทำเป็นสูตรนี้เท่านั้น แน่นอนว่าไอ้พวกเนี้ยมาเรียนเนี่ยได้หมด นี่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  framework นี้ อ่า framework นี้ ต้องกดให้ดูก่อน framework นี้ นี่ก็ framework ร้านอาหารเช่นกัน อ่ะ คุณดูอันนี้นะ ร้านอาหารร้านร้านนี้อยู่แถว อยู่แถวไหนนะ อยู่แถวพหลโยธิน นะ คอนเซปต์เลย คอนเซปต์เหมือนกัน แต่ framework ร้านอาหารร้านนี้ นี่คือ framework ที่มีความชัดเจนโคตรๆ หลายคนบอกว่าโหยอาจารย์คนกดไลค์กดแชร์ยังไม่เยอะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ ad คุ้มที่สุดในจักรวาล สามพันสามร้อย ไลค์ ห้าร้อย คอมเมนต์ หารกันได้ หก แปลว่าค่า ad เนี่ยถูกกว่าคนปกติ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แถมยังกระจายออกไปได้ทั้ง สองพันหกร้อย แชร์ ซึ่งเรียกว่าระดับมหาศาลเลย คุ้มจัดๆ คุณจะเห็นการจัด framework ของคนรวย โดยที่ไม่ได้ตั้งใจ เจ้าของไม่รู้จักกัน หน้าร้านรูปแรก สาม สี่ ห้า เป็นอาหาร และรูปที่สองต้องเป็นคน รูปที่สองต้องเป็นคน เราเรียก framework the content นี่คือเทคนิคในการสอนของผม ผมจะมีเทคนิคในการสอนแบบนี้ แล้วก็จะมีให้คุณจำ คุณจำ คุณจำ ทุกคนที่มาทุ่งคุ ทุกคนที่เรียนคอร์สปีของผม หรือทุกคนที่กำลังจะลงคอร์ส The Content ของผมในปีหน้านี้ จะต้องเจอกับอย่างเงี้ย